เศรษฐีดูไบคนหนึ่งครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหม อยู่ๆกดปื๊บปื๊บปื๊บสองแสน นานๆเขาจะมาทีหรือเปล่า มันคือหน้าจอ real time เลยเว้ย เนี่ยโอ้โหคนนี้ให้ห้าล้าน coin อ่ะ คือทุกคนครับง่ายๆเลยนะ อันนี้เป็น TikTok ส่วนตัวผมนะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงครับเขาก๊อปปี้ชื่อผมมา สวัสดีครับผมดำครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับรายการโกงไหมครับ ล่าสุดตอนนี้เลยนะผมกำลังสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ผมกำลังนั่งดูไลฟ์เศรษฐีดูไบคนหนึ่งครับ ปิดหน้านะ แล้วก็โชว์รูปรถหรูอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาทำคือในหน้าจอข้างๆอ่ะเหมือนเป็นหน้าจอจากมือถือเขานะครับ เหมือนกำลังกดอะไรบางอย่าง กดโอนเงิน coin ใน TikTok ให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ คนดูไลฟ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับ ผมก็นั่งดูเว้ยทำความเข้าใจสักพักหนึ่งอ๋อ มันคือการที่เขากดชื่อคนที่ส่งของขวัญให้เขาอ่ะ แล้วเขาทำการเอาชื่อเนี่ยไปโอนเงิน coin ให้ เห็นบางคนเนี่ยเขาโอนเงิน coin ให้นะครับ สองแสน มันหน้าจอจริงนี่หว่าทุกคน มันคือหน้าจอ real time เลยเว้ย เนี่ยอย่างคนนี้คือ ห้าหมื่น coin เนี่ย คือเขากดมั่วเลยนะ ชื่อใครขึ้นมาส่งของขวัญให้เขาเขากด กดเข้าโปรไฟล์ปุ๊บ กดคัดลอกชื่อ ไปกดโอน coin ผมเห็นนะผมตกใจมากเลยอะว่ามันมีจริงเหรอ ที่แบบ เฮ้ย คนเรามันจะมาแจกเงินง่ายขนาดนี้เหรอ แจก coin ง่ายขนาดนี้เหรอวะ คือตอนนี้จากที่วิเคราะห์นะครับ ในมุมของโกงไหมครับ ผมวิเคราะห์เลยว่ารูปรถโรลส์รอยเนี่ย ซึ่งเป็นรถราคาแพงเนี่ย เป็นรูปที่เขาแปะไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นรถเขาจริงหรือเปล่า แล้วหน้าตาเขาเนี่ยใส่หน้ากากปิดไว้ ใส่หมวกเหมือนคนดูไบปิดไว้ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าเป็นคนดูไบหรือเปล่า หรือเป็นเศรษฐีดูไบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ข้อสังเกตที่สามนะ คือหน้าจอเขาเนี่ยด้านข้างอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นหน้าจอจริงหรือเปล่า ผมก็เลยทำการนั่งศึกษาดูสักพักนึงนะ สังเกตไปสังเกตมา เฮ้ย มันหน้าจอจริงนี่หว่าทุกคน แสดงว่า เอ้ย มันหรือมันมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะแจกจริงวะ จะรออะไรอยู่หรอครับ อ่ะผมก็เลยทำการลองกดส่งของขวัญเล่นๆให้เขานะครับ ซึ่งเป็นดอกกุหลาบเนี่ยมีมูลค่าหนึ่งคอยนะ ผมก็เลยพยายามกดส่งเล่นๆนะดูว่าชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยมันจะไปขึ้นที่หน้าจอเขาไหมอ่ะลองส่งดอกกุหลาบไปเรื่อยๆดู ผมก็กดไปเรื่อยๆแล้วกดรัวๆยอมยอมเสียเลยยอมเสียให้ทุกคนดูนะว่าเขาให้จริงหรือเปล่า เนี่ยโอ้โหคนนี้ให้ห้าล้านคอยอ่ะ คือทุกคนครับหนึ่งคอยเนี่ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนต์ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ ห้าสิบสตางค์อ่ะ ถ้าร้อยหนึ่งก็ห้าสิบบาท อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาให้ไปห้าล้านคอยเนี่ยมันคือการให้เงินสองล้านห้าแสนบาทง่ายๆเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยพอเราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าเอาจริงๆนะที่ผมรู้จักคนรวยหลายๆคนมา ซึ่งไม่ใช่ผมแน่นอน ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะมันไม่มีทางที่จะมาให้เงินคนง่ายๆแบบทีละ <laughs> ทีละแสนสองแสน เคยเห็นมาแบบมีคนให้เงินง่ายๆแบบหลักแสนนะมี แต่ว่ามันต้องเป็นเหตุผลอื่นอย่างเช่นแบบเอ้ยช่วยเหลือในคนลำบากจริงๆหรือแบบสงสารจริงๆเขาเป็นแบบเหตุผลเร่งด่วนจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะต้องเป็นคนรู้จักกัน แต่อย่างเงี้ยมันคือคนไม่รู้จักกันอ่ะ อยู่กดปื๊บปื๊บปื๊บสองล้านบางคนให้สองแสน coin ก็คือแสนบาทอ่ะบางคนให้ห้าหมื่น coin ก็สองหมื่นห้าอะไรเงี้ยก็คือในมุมคนทั่วไปอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามาเจอไลฟ์ที่แบบนานๆเขาจะมาทีหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย อ่ะถ้าทุกคนคิดอย่างนั้นนะผมก็จะลองส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้ยังไม่เห็นนะเฮ้ยแต่ตอนนี้เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเห็นว่าหน้าจอเป็นหน้าจอจริงนะแล้วมีคนไทยส่งด้วยนี่นะครับมีคนชื่อคนไทยเนี่ยที่ใส่แว่นที่อยู่ด้านบนผมเนี่ยก็ส่งเยอะพอๆกันเลยสามสิบกว่าดอกกุหลาบแล้วอ่ะก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับผมอยากจะวิเคราะห์อีกจุดหนึ่งนะที่ทุกคนจะสามารถไปจับผิดเวลาเจอไลฟ์แปลกๆเนี่ยเพราะว่ายุคนี้มันก็ยังจะมีมิจฉาชีพแนวใหม่มาเรื่อยๆแหละสิ่งที่เราจะทำได้คือแนวคิดในการวิเคราะห์นะครับหนึ่งคือทำไมจะต้องเอารูปรถมาแปะโรลส์รอยซ์แล้วเป็นสีทองด้วยรูปรถโรลส์รอยซ์สีทองเนี่ยมันสื่อถึงความว่าอะไรครับหนึ่งคือโรลส์รอยซ์มันแพงอยู่แล้วสองคือเป็นสีทองเนี่ยมันบ่งบอกถึงเงินทองอะไรเงี้ยบ่งบอกถึงความรวยใช่ไหมการใส่ผ้าโพกหัวที่เหมือนแบบดูคนดูไบอ่ะแน่นอนว่าทุกคนน่ะน่าจะต้องนึกถึงอะไร นึกถึงเศรษฐีดูไบถูกไหมและเมื่อมีการเอารถมาประกอบมีหน้ากากสีทองมีหมวกเศรษฐีดูไบพื้นหลังที่เป็นแบบเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะซึ่งพอเรามาวิเคราะห์แล้วเนี่ยย้อนกลับนะครับที่ว่าเขาเอาแบบนี้มาแปะทำไมเอาองค์ประกอบเหล่านี้มาแปะทำไมก็แสดงว่าเขาต้องการที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเขาคนนี้เป็นคนรวยเป็นเศรษฐีอ่ะเดี๋ยวมีคนมาเม้นอีกคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยคือเอาผมคิดคนเดียวก็ได้แต่อันนี้เป็นการวิเคราะห์จากผมนะแล้วก็ดูจากผลลัพธ์เนี่ยเนี่ยทุกคนก็ยังมาส่งเพิ่มเรื่อยๆนะส่วนคนที่ไม่มี coin ก็มาคอมเมนต์ว่าฉันฉันฉันส่งให้ฉันด้วยอะไรเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษนะคนก็มาเมนต์กันเยอะมากแล้วก็ยอมที่จะส่งของขวัญให้เขาคนเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคิดว่าจะได้ของขวัญคืนมาจากหน้าจอฝั่งขวานะครับที่เขาคอยกดแล้วก็ให้เงินคนอันนี้เป็นความฉลาดของเขานะที่โคตรฉลาดเลยคือหนึ่งเขาไม่ได้มีเขียนข้อความอะไรไว้นะครับเขาใช้ภาพในการสื่อสารสองก็คือใช้การกระทำก็คือหน้าจอทางขวาเนี่ยในการสื่อสารว่าเนี่ยฝั่งซ้ายคือเขารวยฝั่งขวาคือส่ง coin ให้นะโดยที่คนยังไม่รู้เลยว่าได้คนเหล่านั้นได้ coin ไปจริงหรือเปล่าก็มาส่งต่อๆกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จากที่ผมวิเคราะห์นะน่าจะเป็นการที่อ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยดีกว่า เขากดชื่อที่อยู่ด้านบนผมไปแล้วอันนี้เป็น TikTok ส่วนตัวผมนะฮะเฮ้ยแป๊บนึงครับเขา copy ชื่อผมมา นี่ไงดำดอทดมทำการส่งให้ สองแสน coin ครับเฮ้ย เฮ้ย ส่งมาแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเขากดชื่อผมแล้วเขากด สองแสน coin มาให้ผมนะ่ะคือมันเขียนว่า successful นะครับแล้วก็ สองแสน coin ถูกส่งเข้าไปที่ดำดอทดมแล้วจะถูกทำให้สำเร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะซึ่ง ไหนอะไหนอะ <laughs> ผมกดเข้ามาดู coin ของผมอะคือมันก็ยังเหลือเท่าเดิมนะผมเหลืออยู่ห้าสิบสาม coin เนี่ยไหนอะ coin สองแสน coin <laughs> ส่งไปห้าสิบกว่า coin ไม่ได้ อ่ะ ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะบอกว่าวันนี้ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละถ้าบางคนบอกว่า มันต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนอะไรเงี้ยขวัญใจมิจฉาชีพจริงๆเลย
ก็มันเป็นความจริง
แต่พี่ไม่เชื่อ
เป็นความจริง
ก็พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
เนี่ยแล้วผมทำการเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์เขาไปทุกคน เป็นช่องใหม่เลยนะเป็นช่องที่แบบไม่เคยลงวิดีโอมาก่อนมีผู้ติดตาม เจ็ดพัน กว่าคนแล้วซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาจากไลน์นี่แหละรูปโปรไฟล์เนี่ยนะเป็นคนดูไบเลยนะทุกคนดูไบจับอูฐด้วยโอ้โห <laughs> ข้างหลังเป็นรถเบนซ์บาบัสนะครับ G Class คนเราเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเสียงในหัวมันก็แบบเอ้ยมีเงินอะมีเงินอะคนนี้มันต้องรวยแน่เลยอะไรเงี้ยซึ่งนี่แหละครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะโกงแล้วแหละคือยอดเงินมันไม่ได้ขึ้นที่ผมไงผมก็เลยพิมพ์ในเม้นต์ในไลฟ์ไปว่า scam นะครับเพื่อเตือนทุกคน มันเป็นการโกงอย่างหนึ่งที่หลอกให้เราอะส่ง coin เข้าไปให้เขาทุกคนลองนึกภาพดูนะถ้ามีคนอย่างผมอะส่ง coin ไปให้เขาสักพันคนอะส่งคนละห้าสิบ coin ซึ่งอาจจะมีคนมากกว่านั้นด้วยนะก็ห้าหมื่น coin แล้วก็สองหมื่นห้าแล้ววันนั้นเต็มเขาอาจจะได้แบบรายได้เป็นเนาะสองหมื่นห้าอะไรเงี้ยก็อาจจะกลายเป็นแบบดูไบจริงๆนะจากการไลฟ์ด้วยแหละแต่คือในโลกยุคปัจจุบันอะการโกงไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะการโกงมันยังมีในรูปแบบของให้เราเต็มใจด้วยนะเต็มใจที่จะโอนเงินให้เขาส่งของขวัญให้เขาหรือแม้กระทั่งเต็มใจที่จะอุดหนุนเขาจากการซื้อของมันก็มีนะครับดังนั้นเราจะต้องใช้วิจารณญาณมากๆในยุคนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนทำบนโซเชียลอ่ะมันล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์ไว้แม้กระทั่งสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็แปะตะกร้าครับมีทีมงานมีรายได้ทุกคนเราทำงานเราอยากมีรายได้ทุกคนไม่มีใครอยากทำอะไรเพื่อไม่อยากได้อะไรนึกออกปะดังนั้นทุกสิ่งที่เขาทำที่เราเจอบนโลกโซเชียลให้เราคิดไปเสมอว่ามันโอเวอร์ไปหรือเปล่าหรือตั้ง keyword ไว้เลยครับว่าจะมีใครมาทำอะไรดีๆแบบนี้ให้เราทุกคนจริงๆหรอลองคิดดูดีๆนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ช่วงนี้เจอผมบ่อยหน่อยนะ